อ่ะนั่นแหละไม่ได้แล้วอย่างงี้
จริงต้องอยู่ข้างในนู่น
เออ ไม่ได้แล้วต้องแก้ใหม่แล้ว
ไปอ่ะเราจะแคนดิดไปเรื่อยนะครับท่านผู้ชมให้ดูไปเลยว่าเส้นทางเป็นยังไงกันอ่ะใครขึ้นคันไหนคันที่ใครอ่ะ โอเคขึ้นแล้วดูคนตามมา อ่ามีใครบ้างเออเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เดี๋ยวทีหลังจะตามมาทีหลัง
อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูดูต่อดูต่อนี่ เจ้ายักษ์ใหญ่ใจแอน ไปตั้งชื่อว่าโกะอืมเท่มาก ดูการดูการใครใครนั่งใครนั่งคันนี้ ไหน driver คือใคร สวัสดีครับนี่มีซันลูปสุดยอดว้าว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 เดินกันต่อไปเลยเดินกันต่อไปเลย
ยืนหน่อยนะยืนหน่อยดิ
เฮ้ยคุณไม่ใช่เนคนนี้นี่
อ๋อ
ไม่ใช่
ทุกคันเป็นของเรา
อ๋อเหรอ
ทุกคันเป็นของเรา
อ๋อจริงดิ <laughs> แล้วคุณไปขึ้นคันนั้นแล้วคุณจะไปไหนต่อเนี่ย
ไปข้างหน้า
โอ้ไปกันแล้ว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 
ดันไปเลยเต็มที่เลย
อ้าวคันหน้าขี้เกียจเดินแล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาดูกันแล้วกันว่าตึงหนึ่งหนึ่งหนึ่งอะไรกันยังไง
ขึ้นไหมเนี่ยขึ้นไหมเนี่ย
อ่า
มา
เอาเอาเอาเบียร์เอาเบียร์มาลาดผมทำไม
เอา
อ้าว
อ่ะ ไม่เป็นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขากระชากรถทำไงอ่ะ อ๋อ อ๋อ
อุ้ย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 นั่นนั่นใครอ่ะ
นี่ คนขับครับตำรวจครับคุณตำรวจครับคนขับกินเบียร์ครับ
วิวดูกิ่งไม้ด้วย
นั่นใครอ่ะ
ไอ้ดูกิ่งไม้นะลูกเอ้ยดูมีมียกมือด้วย
เอานะเอานะไปนะ
go โอ้โหกู นี่อื้อหืออืม โอ้โหเลิกดีไหมเนี่ย ใครโยนกล้องมาให้กูวะ ชิบหายใครอะใครโยนกล้องมาให้กูเนี่ย
นั่นดิพี่ใครวะ ไม่เข้าใจเลย
พักพักพักก็ได้
ใจอะใจอะสุดยอด ดูสิเออใครดูวิดีโอตอนนี้ได้แม่งเก่งมากเลยอะเนี่ยอืม โอ้โห เก่งส้นตีน
นั่งนั่งยัง
ถ่ายหลังไม่ดิถ่ายหลัง
นี่เคยดูตอนนี้ได้เก่งมากเลยเนี่ยบอกให้ อ้วกแตกเมาเออเออขอให้ท่านที่ดูอ้วกแตกนบัดนี้ มาต่อเลยรังแกกูกูรังแกคนดูต่อไปขอให้อ้วกขอให้อ้วกขอให้อ้วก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 
ของอยู่ครบของอยู่ครบ
ดูดิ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 ดูทำเข้าไปทำเข้าไปทำเข้าไปเอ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  อุ้ยผมดูแค่หนึ่งวิผมก็อ้วกแล้ว อืมอืมอืมโอเคโอเคโอเคอ่าอ่าจัดไปจัดไป
พี่ล็อกพี่ล็อก หน้าหลังพี่ล็อกหน้าหลัง
อ่าโอเคเขา safety แล้ว อ่ะจับจับจับเหมือนเดิมจับเหมือนเดิมจับเหมือนเดิม
ดิฟอะรู้จักดิฟหน้าหลังไหม
โอ้เดฟเดฟ
รู้จักแต่ดิบดิบนี่ไม่รู้รู้จักดิบดิบอย่างเดียวเนี่ย
โอ้โห
แต่ดิฟหน้าหลังเลยอะ
มาทำอะไรครับพี่
ใครโยนกล้องให้กู แล้วมันจะไปออกไหนก็ไม่รู้เนี่ยจะมีโอกาสกลับไปถึงรถบ้างวะเนี่ย โอ้คนเรามีโอกาสเป็นหลับไปนอน
เอายังไม่นอนเหรอ
โอ้โห
ค่อยๆมาค่อยๆมาช้าช้าช้ามาอย่างนี้แหละมาเลยมาเลย มา ซ้าย
ไปครับ ลงนิดนึงไปเลยพ่อ ไป ครับลงเลยครับซ้ายซ้ายซ้าย ซ้ายซ้ายนั่นแหละครับลงเลย ไปนะครับ
อ๋อก็เอาแก้วหนึ่ง
มา
ว่านิดนึงได้แล้วครับได้แล้ว
อ๋อโอเคมา
แล้วหักซ้ายขึ้นครับ
ซ้าย
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้าย
โอเค